คุณพงศารอุปนีนะครับ อย่าส่งสติกเกอร์เยอะนะครับลูกนะครับ เบียร์ลา สบายดีพี่บูบูนะครับ แตกแล้วแสนวิวจะคุยได้บ่ไอ้ขาวนะครับ โอ้ย ก็บ่แม่นแตกแต่แสนวิวแรกเลยครับ มื้อนี้ที่แสนวิวที่สองก็กำลังสิแตกนะครับ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ เตรียมไปฉลองอยู่ช่องแม่ปิ๋มได้เลยนะครับ อีกแค่ 4,000 กว่าวิวนี่ถึงแน่นอนครับ ตื่นมาปั่นตั้งแต่ตี 5 มื้อเช้าผมก็ตื่นมาผมเปิดฟังนะครับ ผมนอนหลับ ผมตั้งเพลย์ลิสต์ไว้ ผมก็นอนหลับ ผมตื่นมาอาบน้ำ เอ้า มัน 2 โมงกว่าแล้วตัวซั่นน่ะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปทักทายอันลุงเต้ บ่ได้เข้าไปทักทายพี่พลอยนิสาครับ แต่สิไปเบิ่งย้อนหลังให้พี่พลอยอยู่นะครับ น้องบิ๊กหายากินบ้าง เป็นห่วงนะครับ จากคุณท็อปนะครับ ให้โอกาสครั้งที่สามครับ คุณพงศารนะครับ เห็นบ่ล่ะ แอดมินวัชรพงศ์ผม เพิ่นจ้องอยู่นะครับ แอดมินผมมีแต่ใจดีใจดีทั้งนั้นนะครับ คุณกับก้า เป็ดน้อยสามตัวนะครับ ขอบคุณครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีนะครับ ต้องยินดีนะครับ เพราะว่าจั่งซี้ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาสิได้ฉลอง 100,000 วิวสองครั้งนะครับ 100,000 วิวสองครั้ง เพราะว่าครั้งแรกนะครับ ก็คือเพลงอยากกอดผัวเขาไปแล้วนะครับ แล้วก็เพลงที่สองนะครับ นั่นก็คือเพลงเมื่อยแน่แต่กะสู้ ตอนนี้ยอดวิวนะครับ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ 900,000 สบายดี คุณศิรินดานะครับ คุณไมเคิลนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เมื่อยแน่แต่กะสู้นะครับ ยอดวิวอยู่ที่ 95,453 นะครับ ตอนนี้นะครับ ยอดวิวเมื่อยแน่แต่กะสู้นะครับ 95453 นะครับ พี่ถาวร ลุมแสง สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณสลีนนะครับ คุณวิจิตร ลอยลม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยูเซอร์ใหม่ๆ ที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องบรรจงศิลป์ลุงลำเพลินหน่อยเด้อนะครับ ท่านไหนที่เข้ามานะครับ ยังมันเป็นไลฟ์สด YouTube แบบแนวตั้งนะครับ เข้ามาแล้วยังบ่ฮู้จักว่าปุ่มกดไลค์อยู่ที่ไหนนะครับ มันจะมีจุดไข่ปลาสามจุดอยู่มุมบนตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยครับ แล้วมันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีว่าคุณปุ่มกดชอบนะครับ กดไลค์นะครับ ไลค์ก็คือชอบนะครับ กดให้แน่นะครับ หรือว่าท่านใดมันน้อยแท้เหลียวบ่เห็นครับ จิ้มหน้าจอนะครับ จิ้มหน้าจอค้างไว้นะครับ จิ้มหน้าจอค้างไว้ แตะค้างไว้ครับ 3 วิมันสิเด้งขึ้นมาครับ แล้วมันก็จะมีปุ่มกดไลค์ให้นะครับ อยู่ซ้ายสุดนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ทำความเข้าใจนะครับ บ่คือการไลฟ์แบบเดิมแบบแนวนอนนะครับ ถ้าไลฟ์แบบเดิมแบบแนวนอนนะครับ มันสิมีปุ่มเด้งขึ้นมา เข้าไปมันสิมีปุ่มกดไลค์ มีกดปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ไฮโบโบนะครับ จากคุณไมเคิลนะครับ สวัสดีครับ คุณอีสานพันดีนะครับ สวัสดีครับ ทักทายครับ ทักทายสวัสดีทุกท่านนะครับ คุณบุญมาแสนแตกแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จุดพลุได้เลยครับ จุดพลุฉลอง อยากกอดผัวเขา เปิดเมื่อคืนห้ารอบ สาวเมืองชอบมันรำม่วน อ๋อ ครับผม ยินดีครับ ยินดีครับ เอาทั้งท่านแหละครับ ขยายใส่กันนะครับ คนเลี้ยงวัว สวัสดีครับ คนเลี้ยงวัวนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณถาวร ทักทายคุณโบนะครับ ขอบคุณความฮักความเมตตาที่มีต่อลูกสาวคำหล้าลำละครเด้อครับ คุณอาลี ศรีปันเงินนะครับ คุณทองเรือน พิงพิริน กดไลค์ให้แล้ว โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ คุณวัชรพงศ์นะครับ จากแอดมินโบโบนะครับ